แบตเตอรี่ก้อนนี้เนี่ยอายุตั้งแต่วันที่ สิบสี่ เดือน หก ปี สองพันสิบ เด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะงงนะครับไอ้รูนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะพี่รูนี้เอาไว้ห้อยตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะครับถ้าคุณไม่เคยเห็นตุ๊กตาที่ผู้หญิงบ้านเราในยุคนั้นห้อยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูกดเปิดได้ปะวะกดเปิดดูดิถ้าเปิดได้นี่จะเฮเลยนะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับกล่องที่สองแล้วนะครับมือถือเก่ารอบที่แล้วที่เราแกะไปก็จะกลายเป็น Samsung Candy หรือว่าใครดูคลิปไหนก่อนคลิปไหนหลังก็ไปลุ้นกันเอาเองแล้วกันนะครับ Samsung Candy ครับตัวนี้เอ้ยไม่ใช่ Samsung Candy ไปแล้วนี่หว่า <laughs> ตัวนี้ครับเราสั่งมาจากจังหวัดสมุทรปราการนะครับเป็นแม่ค้าที่เราซื้อขายกันบ่อยแล้วก็เป็นคนน่ารักนะครับนิสัยดีแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสมีส่วนลดมีอะไรให้ก็ดีไปนะครับเราก็ซื้อกับเขาบ่อยมากๆเนาะแกะครับนี่โอเค ดูที่ว่าจะเป็นอะไร คือทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามันคืออะไร แต่ผมเนี่ยประมูลมาแล้วผมทิ้งไว้ สองสาม เดือนนะครับ จนผมลืมว่าผมซื้ออะไรมาบ้าง <laughs> ก็เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมผมแล้วกันนะครับ ใครยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe ก็ฝากรบกวนนะฮะ กดไลค์กด subscribe หน่อยก็จะขอบคุณมากๆ รักนะ จุ๊บๆ มาลุ้นกันครับมันจะเป็นอะไร โอ้โหห่อมา รุ่นอะไรวะ เฮ้ย บ้องข้าวหลามมะเนี่ย รุ่นอะไรวะ หลังๆมาผมไม่ค่อยซื้ออะไรสเปะสปะนะ เฮ้ยอะไรมันงงๆวะ ต้องมาแกะดูครับเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย oppo oppo ฝาพับเอ้ย นี่ เดี๋ยวนึกชื่อก่อน มันเป็นยุคแรกๆเลยนะครับ ที่ oppo ได้มาทำตลาดในบ้านเรานะ เป็น oppo ฝาพับนะครับ เฮ้ยสวยมากอ่ะ เปิดติดปะวะ ชาร์จเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับ สบายละ เสียบชาร์จเปิดติดแน่นอนนะครับ มีแจ็ค สามจุดห้า มิลอยู่ตรงนี้นะครับ เครื่องเป็นสีทองนะครับ แล้วก็มีลายตัดไปตัดมาเป็นลายเหมือนข้าวหลามตัดนะครับ เดี๋ยวผมนึกก่อนพรีเซนเตอร์ในยุคนั้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะนิชคุณเลย เดี๋ยว search เลย oppo ฝาพับดังมากในยุคนั้น
Many tic tacs later.
ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า oppo Funtasy นะครับ จริงแล้วก็คือเอามาจากคำว่า Fantasy แต่ว่าเปลี่ยนจากแฟนให้เป็น fun คือแบบเป็นมือถือที่แบบใช้สนุกอะไรเงี้ย เป็นตัวลดลงมาจาก oppo Lomomi ก็คือ oppo ที่นิชคุณมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ ซึ่งในยุคนั้นเนี่ยโด่งดังมากๆ เพราะคนคิดว่า oppo เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศเกาหลี จนมันมีข้อพิพาทกันดราม่าอะไรวุ่นวายเต็มไปหมดอ่ะ ผมจำได้ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเหมือนจะต้องยกเลิกสัญญากับค่ายศิลปินค่ายหนึ่งไปด้วยมั้ง คือตอนนั้นวุ่นวายมาก เท่าที่จำได้นะครับ เพราะว่าคนเนี่ยไม่รู้จักแบรนด์ oppo แล้วอยู่ๆนิชคุณมาใช้คนก็คิดว่าเฮ้ยแบรนด์เกาหลีเหรอวะนิชคุณใช้อะไรเงี้ยดูแบบ high class อะไรเงี้ยเออก็เป็นแบบเรื่องราวในยุคนั้นแล้วก็สาวๆนะครับที่อยู่ในยุคผมใช้กันเยอะมาก คือโลโมมีเนี่ยมันขายอยู่ที่ประมาณน่าจะ หก พันเก้าร้อย นะตัวนี้ ห้าพันเก้าร้อย คือ drop ลงมาหน่อยแต่ว่าฟีเจอร์พับอะไรเนี่ยเหมือนกันนะครับความสวยงามใกล้เคียงกันไม่ได้หนีจากกันมากนักนะครับแล้วก็คนที่ใช้ oppo ในยุคนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอ่อเป็นสายแบบสายเกาหลีอะไรเงี้ยชอบติดตามซีรีส์หรือว่าชอบศิลปินเกาหลี พี ทู เอ็ม อะไรนะตอนนั้น Super Junior หรืออะไรเงี้ยเออก็จะแบบแนวแนวนี้จะใช้แบบนี้กันหมดเลยนะครับเท่าที่ผมรู้จักนะก็เดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องให้ดูแล้วกันก่อนอื่นครับสีครับสีเนี่ยมีหลายสีมากตะกี้ผมเปิดไปมีสีทองสีขาวสีชมพูสีอะไรเยอะมากนะครับเป็นแนวแบบ colorful เนาะแล้วก็มีสิ่งที่แบบเป็นจุดเด่นของ oppo คือเรื่องของการพูดคุยนะครับในยุคนั้นเนี่ยเขาจะเก่งในเรื่องของการพูดคุยแล้วเสียงชัดนะครับถ้าคุณลองสังเกตตรงนี้เป็นตำแหน่งของไมค์ครับเวลาเรามาแนบกับหูเนี่ยมันจะพอดีกันเป๊ะเลยนะครับมันก็สามารถมาวางไว้แล้วก็พูดคุยชัดมากลำโพงก็ดังเป็นพิเศษแล้วก็มีที่เสียบ สามจุดห้า มิลนะครับในยุคนั้นเนี่ยโนเกียยังเป็น สองจุดห้า กันอยู่เลยมั้งตัวนี้เป็น สามจุดห้า แล้วก็มีพอร์ตที่เป็น micro ยู เอส บี มาให้แล้วอ่า micro ยู เอส บี ครับเสียบได้เป็นไงล่ะโอ้โหทันสมัยนะเนี่ยก็กล้องหลังครับสองล้านนะครับตัวที่นิชคุณเป็นพรีเซนเตอร์ให้เนี่ยกล้องหลังห้าล้านนะครับแล้วก็ดีไซน์ข้างหน้าจะฮารุฮารากว่านี้นิดนึงคือดูแพงกว่านั่นเองนะครับแต่ก็ยังได้แบรนด์ oppo อยู่ในรุ่นนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้ที่เป็นรูมาเนี่ยเด็กรุ่นใหม่ๆอาจจะงงนะครับไอ้รูนี้มันเอาไว้ทำอะไรวะพี่รูนี้เอาไว้ห้อยตุ๊กตุ่นตุ๊กตานะครับถ้าคุณไม่เคยเห็นตุ๊กตาที่ผู้หญิงบ้านเราในยุคนั้นห้อยกันเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูสำหรับน้องๆที่แบบว่าเกิดไม่ทันนะครับคือในยุคนั้นเขาจะห้อยกันอย่างนี้เว้ยห้อยแบบอันนี้คือถือว่าน้อยนะครับห้อยแบบโคตรฮารุฮาราจะมีแบบตุ๊กตาใหญ่ๆมาเลยอันนี้ก็ยังถือว่าเล็กอยู่เนี่ยหรือว่าหลายๆคนห้อยมาเป็นแบบที่คล้องคอก็ได้นะครับไอ้ฝาข้างหลังตัวนี้มันสามารถไป adapt ทำกับหลายๆอย่างได้เยอะมากห้อยนู่นนี่นั่นไปเจ๋งดีวิธีการถอดอ่ะตรงนี้เป็นลำโพงนะครับวิธีการถอดแบตก็คือเอามือเนี่ยมาประกบไว้ข้างหลังอย่างนี้ถอดออกมาปรึ๊สอ่ะแล้วก็ปรึ๊สออกมาได้เลยตัวนี้เป็นตำแหน่งของลำโพงอย่างที่เราไปคือลำโพงตัวนี้ใหญ่มากถ้าเกิดคุณดูขนาดเทียบกับตัวนะตัวมันใหญ่มากนะครับมีแบตเตอรี่ตรงนี้มาให้หนึ่งก้อนนะครับแบตเตอรี่ก้อนนี้เนี่ยอายุตั้งแต่วันที่สิบสี่เดือนหกปีสองพันสิบก็หลังจากเปิดตัวเลยดังนั้นน่าจะเป็นแบตติดเครื่องมาเลยนะครับยังไม่ได้เปลี่ยนแบตเนาะมี serial number number มาให้นะครับใส่ได้หนึ่งซิมนะยังใส่สองซิมไม่ได้นะครับแล้วก็ใส่ micro เอส ดี card ได้ด้วยสำหรับสาวๆที่อยากจะฟังเพลงผ่าน micro เอส ดี card โหลดเพลงของ ทู พี เอ็ม ลงไปนะครับโหลดเพลงของ Super Junior ลงไปอ่ะฟังได้เลยนะครับห้อยตุ๊กตุ่นตุ๊กตาตัวใหญ่ๆอะไรก็ว่ากันไปหรืออยากจะกดเปิดฟังกับเพื่อนๆที่เป็นติ่งด้วยกันอ่ะก็เปิดล้อมวงกันได้เลยนะครับซึ่งเพื่อนๆผมที่เป็นผู้หญิงในยุคนั้นก็ใช้เยอะนะรุ่นนี้ใช้เยอะอยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเห็นเป็นตัว แอล จี Lollipop ซะมากกว่าอ่ะเปิดมาลักษณะการเปิดเนี่ยถ้าเป็นยุคเก่าๆเนี่ยนะครับมือถือยุคเก่าๆเวลามันเปิดมันจะไม่ได้แน่นหนาแบบนี้อันนี้มันกางได้ค่อนข้างเยอะเกือบจะหนึ่งร้อยแปดสิบอะประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับกดได้นะครับไม่ต้องกลัวพังนะแต่ไม่แนะนำนะครับสายแพรมือถือที่มันเปิดอย่างเงี้ยมันจะมีมือถือสองแบบมือถือสไลด์กับมือถือเปิดปิดมือถือเปิดอย่างเงี้ยครับไม่ค่อยพังส่วนใหญ่นะไม่ค่อยพังเท่ากับมือถือสไลด์แล้วก็ด้วยยุคนั้นมันเป็นยุคญี่ปุ่นที่เขาฮิตมือถือจอพับกันมากนะครับวิธีการเปิดก็จะเอานิ้วสอดเข้าไปถ้า เด็กยุคใหม่ๆไม่รู้มันเปิดยังไงไม่เคยใช้ไม่เคยเห็นวิธีการใช้มาก่อนไม่เคยดูซีรีส์ในยุคเก่าๆมาก่อนจะคิดว่าคงเขาคงจะเปิดกันอย่างนี้ทุกครั้งไปมันรำคาญครับไม่ว่าคุณจะถนัดซ้ายหรือถนัดขวานะครับคุณจะเปิดโดยวิธีการแบบนี้ครับสำหรับน้องๆยุคใหม่นะยุคเก่าอย่างเราปล่อยผ่านครับพวกแก่แล้วคือลุงรู้ว่ามึงเปิดยังไงถ้ายุคใหม่ๆมันทำอย่างนี้ครับเอานิ้วเนี่ยมันจะประคองไว้อยู่ทรงๆประมาณนี้นิ้วชี้กดข้างบนนิ้วก้อยกดข้างล่างนิ้วโป้งแหย่เข้าไปเห็นไหมแล้วดึงขึ้นมามันจะเป็นแบบทรงที่เป็นแบบธรรมชาติมากนึกออกปะมันจะประมาณนี้ครับมันจะขึ้นมาแล้วก็รับโมชิโมชิ <laughs> ในญี่ปุ่นถ้าเกาหลีผมไม่รู้ผมไม่ได้ตามอะไรขนาดนั้นนะครับคือยุคนั้นเนี่ยมันจะมีพวกมาสค์ไรเดอร์ด้วยอ่าพูดย้อนกลับไปในยุคสมัยก่อนมาสค์ไรเดอร์เนี่ยมันจะมีพวกมาสค์ไรเดอร์ที่แบบน่าจะเป็นมาสค์ไรเดอร์ไฟว์นะผมจำชื่อมาสค์ไรเดอร์ไม่ได้น่าจะชื่อมาสค์ไรเดอร์ไฟว์เวลาเขาจะใช้ท่าหรืออะไรเงี้ยครับเขาจะเปิดขึ้นมาแล้วก็กดตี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 ดแล้วก็ปิด อะไรประมาณนี้แล้วมันก็แบบเราก็แบบเฮ้ยเชี่ยแม่งเท่ว่ะ โคตรอยากใช้มือถือจอพับเลยเว้ยเป็นที่มาว่าเออมือถือจอพับมันเป็นกระแสนิยมอยู่ในยุคหนึ่งนะครับเท่ดีครับกดเปิดได้ปะวะกดเปิดดูดิถ้าเปิดได้นี่จะเฮเลยนะ <laughs> อย่าเปิดติดเว้ย เฮ้ยอะไรอ่ะเมื่อกี้มีภาพใครด้วยไม่รู้ <laughs> แต่เปิดติดเฉยโอ้ยนี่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 มีแบบพวกไอคอนน่ารักน่ารักด้วยเห็นไหมเป็นธีมนะครับคือในยุคนั้นเนี่ยมี Facebook มี เอ็ม เอส เอ็น มาให้ด้วยนะครับคุณอย่าทำเป็นเล่นไปนะกับรุ่นนี้เป็นไงล่ะทิศมีสนุกมีเกมนะครับ setting จัดการไฟล์กล้องถ่ายรูปอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์ได้แต่ว่าไม่สามารถใช้ Wi-Fi หรือว่า สามจี ได้นะครับใช้ได้แค่ Edge คือ สองจี นั่นเองนะครับมีเครื่องเล่นเพลงให้มีข้อมูลการใช้ setting ธีมที่น้องเขาโหลดมาเนี่ยเจ้าของเก่าโหลดมาเนี่ยคือสวยมากนะครับธีมแบบน่ารักเลยแหละเอาแบตเตอรี่ต่ำดูแลดูแลมันไม่ขึ้นเลยมีเพลงอะไรบ้างปะดูดิเฮ้ยเพลงดาวเต้นมอต้นตายอรไทยนะฮะ
ดาวเต้นมอต้นลูกหลานคนจนชาวนา
เชฟเรียวเพลงเพราะจากปุ่มตรงนี้เลยนะครับ เฮ้ยลำโพงอยู่ข้างหลังครับ เฮ้ยลำโพงเสียงดีอ่ะ นี่เพิ่มลดเสียงจากนี้โอเคเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์จีบได้แฟนฉันตายแล้วหูยโคตรตรงยุคอ่ะ
จีบได้แฟนฉันตายแล้วเขาไปสบายแล้ว
โอ้โหใช่เลยฮะโคตรตรงยุคสัสๆสุดท้ายครับก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับอ๋อนี่ไงก็คือถ่ายเป็นสี่ช็อตงี้ป่ะเชโดเอากล่อง Samsung Candy แล้วกันนะมึงยุคเดียวกันโลโมคือมันจะถ่ายมาเป็นสี่ภาพคนละตำแหน่งกันเห็นไหมคืออันนี้คือภาพหลักเห็นไหมมันกำลังผสานรูปอยู่ซึ่งในยุคนั้นเราต้องไปทำในคอมเอานะครับผ่านโปรแกรม Photoshop หรือโปรแกรม Photoscape หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับอันนี้ครับทำให้จากตัวเครื่องได้เลยแล้วก็อัพขึ้น Facebook อัพเข้า เอ็ม เอส เอ็น เปลี่ยนภาพโปรไฟล์ได้เลยส่งผ่านบลูทูธได้นะฮะยุคนั้นเราใช้การบลูทูธส่งข้อมูลที่เป็นสิ่งดีๆให้กันและกันนะครับถ่ายวิดีโอได้นะครับแต่คงไม่ได้คมชัดมากนะครับคลิปในยุคนั้นก็ถ่ายด้วยวิธีการแบบนี้แหละนะครับมันก็ไม่ได้ชัดมากนะคือถ้าเกิดเทียบเนี่ยมันก็สู้พวกโนเกียหรือว่าซัมซุงในยุคนั้นๆไม่ได้นะครับเน้นแบบว่าความแบบว่าถือแล้ว who I am มากกว่าสำหรับผมนะคือถือไว้บอกตัวตนของเจ้าของเครื่องว่าเอ้ยเราเป็นสายเกาเราเป็นสายญี่ปุ่นนะอะไรเงี้ยเออก็ประมาณนั้นนะครับเฮ้ยเปิดติดว่ะ อันนี้คือปิดแล้วใช่ปะน่าจะปิดแล้วนะครับ จริงมันจะมีไฟหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแถบๆนี้ด้วยนะตะกี้ผมเห็นมีคนคนนึงไปถามหน้าแฟนเพจของ oppo นะครับ เมื่อปี สองพันสิบห้า ว่าแบบรุ่นนี้ยังมีขายอยู่ไหมนะครับ ถ้าคนคนนั้นได้ดูคลิปนี้นะครับ ทักไปใน IG ผม เดี๋ยวผมส่งเครื่องนี้ไปให้ <laughs> ถือว่าผมเห็นโพสต์คุณแล้วนะครับ แล้วผมมีอยู่ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้เดี๋ยวผมส่งกลับไปให้ เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ได้ อันนี้ไม่ว่ากันไม่ว่ากันเนาะ โอเค ใครที่ชอบมือถือเก่านะครับ ก็กดไลค์ กด subscribe ช่องนี้ไว้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆนะครับ ใกล้จะ สี่แสน subscribe ละ ขอบคุณมากๆที่อยู่ด้วยกันมานานขนาดนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องหลักนะครับ ช่องกูแซบไปกดติดตามได้นะครับ แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องของแบงค์เกมจ๋านะครับ ยืมมันมา <laughs> ก็ไปกดติดตามแบงค์เกมจ๋าได้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะครับ เจอใหม่ในคลิปหน้า ไปแล้วครับ สวัสดีครับ รอดู old phone หรือซีรีส์ด้วยนะ